ในยุคของอดีตนายกแพทองธารชินวัตร คณะกรรมการค่าจ้างได้มีการปรับขึ้นค่าแรงเป็น สี่ร้อย บาท ประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา แต่คุณรู้ไหมว่า สี่ร้อย บาทนี้ไม่ใช่สำหรับทั้งประเทศไทย
ต้องต้องแบบเป็นร้อยแล้วป่ะใช่ป่ะถึงจะกินข้าวอิ่มอ่ะ
โดยจังหวัดที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทได้แก่ กรุงเทพมหานคร ส่วน สิบเจ็ด จังหวัดในภาคเหนือไม่มีจังหวัดไหนที่ค่าแรงขั้นต่ำถึง สี่ร้อย บาทเลย จังหวัดที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำมากที่สุดในภาคเหนือคือเชียงใหม่ เฉพาะเขตอำเภอเมืองที่ สามร้อยแปดสิบ บาท และลดหลั่นไปเรื่อยๆ โดยน้อยสุดคือจังหวัดน่าน พะเยา แพร่ ที่ สามร้อยสี่สิบห้า บาท เอ้า แล้วทำไมค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทยถึงไม่ สี่ร้อย บาทเท่ากันล่ะ
จริงๆค่าแรงเนี่ยมันจะต้องพิจารณาพร้อมกับค่าครองชีพค่าครองชีพก็คือต้นทุนในการใช้ชีวิตในแต่ละวันเวลาเราพูดถึงค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะฮะเราโฟกัสเฉพาะแรงงานในระบบใช่ไหมอ่าแรงงานที่มีนายจ้างเป็นระบบใช่ไหมแต่ในความความเป็นจริงเนี่ยทางความเป็นจริงระบบเศรษฐกิจแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอเนี่ยการทำงานของคนมีหลายแบบใช่ไหมมันอาจจะไม่ใช่แรงงานในระบบอย่างเดียวนะเกษตรกรล่ะเป็นยังไงบ้าง คนที่ทำอาชีพอื่นๆค้าของค้าขายเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นมันต้องดูภาพรวมว่าเอ่อเอฟเฟกต์มันจะไปขนาดไหนแต่ละจังหวัดแต่ละเขตแต่ละอำเภอเนี่ยต้นทุนการใช้ชีวิตมันไม่เท่ากันค่าครองชีพมันไม่เท่ากันพอค่าครองชีพมันไม่เท่ากันแล้วเนี่ยการที่จะทำให้ค่าแรงขั้นต่ำเท่ากันอยู่กรุงเทพได้ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทอยู่พะเยาค่าแรงขั้นต่ำก็สี่ร้อยบาทมันเลยไม่แฟร์ค่าแรงขั้นต่ำไม่ใช่เรื่องเดียวเงินเดือนไม่ใช่เรื่องเดียวความหลากหลายของงานล่ะความหลากหลายของงานล่ะสมมตินะสมมตินะสมมติเชียงใหม่กรุงเทพแม่งค่าแรงขั้นต่ำเท่ากัน แต่ไม่มีงานที่กูทำอ่ะนะจบ marketing มาจะทำงานในเชียงใหม่อ่ะมันไม่มีงานให้ทำอ่ะเชียงใหม่มีแต่ธุรกิจอะไรเชียงใหม่แม่ง based on การท่องเที่ยวใช่ป่ะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญเลยนะที่ทำให้ไม่มีใครอยากทำงานที่เชียงใหม่มันไม่ใช่แค่เงินเริ่มต้นหรือเงินสตาร์ทมันน้อยนะแต่การเติบโตระยะยาวมันไม่มีด้วยทุกอย่างมันกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพประเทศเราเป็นประเทศที่แบบโตเดี่ยว ถูกไหมทุกอย่างมันอยู่ที่กรุงเทพหมดแม้ว่าค่าแรงขั้นต่ำจะเท่ากันแต่ความหลากหลายของงานไม่มีมันก็เท่านั้นหรือเปล่านะคนอยู่กรุงเทพถ้าคุณมีฝีมืออายุสามสิบคุณมีหลักแสนแน่นอนถามว่าเชียงใหม่มีปัญญาไหมจ่ายเงินเดือนหลักแสนถ้าไม่มี เชียงใหม่มันไม่มีอนาคตสำหรับแรงงานอ่ะมันเลยมันเลยต้องมองหลายมิติเนาะเวลารัฐบาลประกาศค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมาเนี่ยใครจ่ายรัฐบาลไม่ได้จ่าย รัฐบาลแค่ประกาศสั่งบังคับให้ทุกคนใช้แต่รัฐบาลไม่จ่ายนะคนจ่ายคือใครคนจ่ายคือผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นในทางกลับกันค่าแรงขั้นต่ำที่สูงเกินไปก็จะเป็นอุปสรรคให้กับการเกิดธุรกิจใหม่ๆโดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กหรือ เอส เอ็ม อี ค่าแรงขั้นต่ำเป็นรายได้ของฝั่งแรงงานแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นต้นทุนหรือเป็นรายจ่ายของฝั่งผู้ประกอบการเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันต้องหาจุดที่มัน balance จุดที่มัน balance คือจุดไหนจุดที่เฮ้ยแรงงานแม่งได้เงินไปแล้วอยู่ได้เพราะว่าเวลาเราพิจารณาเรื่องนี้เราไม่ได้พิจารณาแค่หน่วยที่เป็นตัวเงินอย่างเดียวว่าคุณทำงานหนึ่งวันได้กี่บาทแต่เราต้องคิดลึกกว่านั้นไปอีกมิติหนึ่งก็คือว่าเงินที่ได้มาแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างในเขตในจังหวัดอำเภอนั้นๆยกตัวอย่างเช่นอยู่พะเยาคุณขี่รถดีมาทำงานค่าน้ำมันถูกมาก อยู่กรุงเทพคุณเสียค่ารถไฟฟ้าวันหนึ่งเป็นร้อย กรุงเทพหรือว่าเขต อี อี ซี ระยองชลบุรีฉะเชิงเทรานะฮะเชียงใหม่เชียงใหม่ที่เขาในประกาศเนี่ยเขาจะโฟกัสแค่อำเภอเมืองนะเขาเก็บข้อมูลมาแล้วว่าค่าครองชีพเนี่ยเอาเรื่องเชียงใหม่นี่ยังน้อยกว่ากรุงเทพนะนะเชียงใหม่กรุงเทพกรุงเทพนี่ค่าครองชีพเอาเรื่องชลบุรีนี่เอาเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้เงินสี่ร้อยบาทแล้วเนี่ยเขาเอาไปซื้อสินค้าและบริการได้เท่าไหร่ด้วยค่าครองชีพตอนนี้นะด้วยค่าครองชีพที่มึงอยู่ได้เพราะฉะนั้นถ้าค่าแรงขั้นต่ำมันถึงจุดที่เราโอเคแล้วนี่ที่สำคัญพอๆกันคือภาครัฐนะรัฐบาลและหมายถึงแบงก์ชาติด้วยนะที่ใช้นโยบายการคลังนโยบายการเงินต้องมีหน้าที่ดูแลรักษาไม่ให้เงินเฟ้อ ทำให้ของแม่งแพงขึ้นสุดท้ายแล้วก็เดือดร้อนพวกเราต้องมาตั้งปรับค่าแรงขั้นต่ำอีกใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องโน้ตก็คือว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยไม่ใช่สิ่งเดียวมันต้องมาเป็นองคาพยพเฮ้ยค่าแรงขั้นต่ำเชียงใหม่ไม่ถูกกว่ากรุงเทพนะฮะตอนนี้เชียงใหม่สามร้อยแปดสิบบาทกรุงเทพสี่ร้อยบาทเรามีแคมเปญอื่นมาเสริมได้ไหมอ่ะพรรคการเมืองนะมีแคมเปญอื่นมาเสริมได้ไหมเฮ้ยบริษัททั้งหลายในกรุงเทพนะเช่นบริษัทมัลติมีเดียคอนเทนต์ทั้งหลายนะ คุณย้ายออกไปจากกรุงเทพได้ไหมล่ะ เฮ้ยคุณย้ายออกไปดิคุณย้ายออกไปอยู่เชียงใหม่คุณย้ายออกไปอยู่ขอนแก่นเฮ้ยเดี๋ยวเราลดภาษีให้ มันต้องมีอย่างอื่นมาประกอบกันเป็นองคาพยพเฮ้ย มีแรงจูงใจ incentive ผลักดันคุณย้ายออกไปอย่าอยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียวมองที่สองมุมคือมองฝั่งแรงงานกับมองฝั่งผู้ประกอบการฝั่งแรงงานแน่นอนนะฮะถ้าเป็นคนทั่วไปถ้าเป็นนักศึกษาเอาให้นักศึกษามชเลยคุณเรียนจบมาแล้วคุณก็ย่อมอยากจะไปทำงานที่ที่ได้เงินเดือนเยอะที่สุดใช่ไหมการที่คุณจะตัดสินใจไปใช้ชีวิตหรือว่าไปทำงานที่ใดคุณพิจารณาค่าแรงหรือเงินเดือนอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องพิจารณาค่าครองชีพด้วย เพราะฉะนั้นค่าแรงขั้นต่ำมันไม่ควรที่จะถูกนำมาพูดมิติเดียวมันมันควรจะถูกทำมาเป็นนโยบายแน่นอนสนับสนุนนะนโยบายของพรรคการเมืองแต่มันควรจะรวมในหลายๆมิติมีค่าแรงขั้นต่ำที่สมเหตุสมผลกับทั้งแรงงานและทั้งผู้ประกอบการมีมาตรการในการควบคุมเงินเฟ้อที่ดีมีมาตรการในการ control ค่าเงินที่ดีและในขณะเดียวกันก็มีนโยบายที่จะกระจายความเจริญออกจากกรุงเทพเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันในทางเศรษฐกิจกับจังหวัดอื่นๆหรืออำเภอตำบลอื่นๆในประเทศด้วยถึงจะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น